กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับช่อง Thruxton Boy วันนี้ผมแอบเอารถน้องมานะ ไม่ได้แอบหรอก พอดีเจ้าของไม่อยู่ ก็เลยขอเจ้าของละ เจ้าของบอกว่าขี่ได้เลย ตอนนี้ เรารถน้องไปหวดแล้วนะ แอ๊คสาวในเมือง โคตรแรง ผมว่าแรงเลยนะ ไม่ต้องถึง วี โฟร์ ก็ได้ สำหรับผมแบบ เหมือนกับถ้าเป็นรสชาติอาหารอ่ะ มัน กลมกล่อมพอดีแล้วอ่ะ ถ้ายิ่ง วี โฟร์ มันก็ยิ่งแรงกว่านี้ไง แต่ผมว่าอันเนี้ยก็ สุดสุดรุ่นแล้ว ในรุ่นสองส่วนผมว่า สุดแล้วนะ แต่ก็แรงนะ ผมว่าแรงเลยอะ กลมกล่อมพอดี เสร็จโจรเลยเจ้าของรถไม่อยู่ แต่ก็ไม่กล้าขี่แบบ เหมือนรถตัวเองหรอก รถตัวเองขี่กันก็ได้ไง เหมือนรถจะแซงเลย ราคานี้มันเร็วไปหรือเปล่าเนี่ย รถมี quickshift นี้มันดีจริงๆ ดีนะไม่ติดไฟ ไม่อีกนานอีกอ่ะ โอ้โอ้โอ้ถนนนะ กระจกเหมือนใส่เหมือนไม่ได้ใส่เลย <laughs> ดูไม่เห็น ลองเอาออกมาขี่หน่อยนะเผื่อดี ดูกติสักคัน <laughs> ตรงนี้น่ากลัวรถชอบตัด มาแรงติดเต็มเลย พอสองร้อยอ่ะมัน มันรู้สึกว่ามันกระชากแรงมากเลยขาดเกียร์หกแล้วเนี่ย แต่ผมว่ารถอ่ะมันหมอบนะสำหรับตัวผมนะ ถ้าผมขี่ทักด้านรถผมนะ แล้วมาขี่ ดูคาติอ่ะ ทรงมันหมอบ หรือว่าผมไม่ชินว่าผมนานๆขี่อ่ะ พอดี อีกอย่างที่น้องผมขี่นะมันเจอปัญหาเรื่องเกียร์ด้วยแต่ผมขี่อ่ะ ยังไม่เจอนะที่ขี่มาถึงว่าต้องขี่นานกว่านี้ก็ไม่รู้ แต่นี่ที่ขี่มายังไม่เจอ ลืมรูดซิปหรือเปล่าวะ Sorry นะน้องบอส พี่รีบสุดๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมเลี้ยวซ้ายนะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเออยังไม่ใช่เลี้ยวซ้ายดิเลี้ยวขวา บอสมายังเนี่ย เฮ้ย ผมว่าผมช้าแล้วนะ เดี๋ยวค่อยโทรหาน้องบอสดู เป็นแมลงเยอะจังวะเนี่ย ยังไม่มืดเลย ติดชิวเต็มหมดแล้ว ผมว่า ดูคติอ่ะ มันก็สูงนิดนึงนะ ถ้าเทียบกับทักตัน เพราะทักตันผมสองเท้า เต็มเลยอันนี้มันต้องจิกปลายเท้านิดนึง นาฬิกานั้นนาฬิกานั้นตรงหรือเปล่าวะเนี่ยหกโมงห้าสิบ แต่น้องบอสถ้าถึงก่อนนี้ขี่โคตรเร็วอ่ะ เฟตตี้ โอ้ลืมอีกแล้ว ไปบีบคลัตช์อีกแล้ว <laughs> รถมีควิกชิฟไม่ชอบ ชอบเข้าเกียร์ ไหนวะเนี่ย น่าจะยังมาไม่ถึงมั้ง จอดตรงนี้ก่อนแล้วกัน ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบ คลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Thruxton Boyz ด้วยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ ขอลากันไปก่อน กับดูคติ ของน้องชายนะ ช่างหล่อซะเหลือเกิน ส่วนวันนี้ก็ไปก่อนแล้วครับ บาย